อ๋อเห็นละ กัดเห็นปะตัวเล็กเห็นปะ
กัดเหรอวะ ตัวเล็กเหรอวะ
กัดเห็นปะตัวเล็กเห็นปะ กัดนะ กัดนะเนี่ย ตึกอยู่นะตึกอยู่นะ เราลบไปก่อนนะ สับเลยปลามันนอนนะครับช่วงสายๆมันจะแบบไปในที่ที่แบบมันมีร่มไม้ร่มอะไรเงี้ยผมว่า มีความเป็นไปได้สูง กลางน้ำก็กอมาเลยนะครับโอกาสที่จะกัดกลางน้ำค่อนข้างน้อย
สวัสดีครับนะนะก็อยู่กับผมนะครับ Tananuruk Street Fishing นะครับวันนี้ผมก็มา street ปลาคลองเหมือนเดิมนะครับ ให้นานาได้รับชมนะครับสำหรับหมายวันนี้ก็หาแถวบ้านนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นภารกิจหา snakehead หรือปลาช่อนนั่นเอง กับการใช้เหยื่อปลอมนะ เป็นเหยื่อปลอมค่ายของอีโต้น้ำนูนนะครับ ก็ประมาณไซส์สักสามกรัมถึงห้ากรัม ไซส์ไม่ได้หนักอะไรมากได้เป็นแนวเท็กซัสกอจมนะครับผมยังไงก็ช่วยให้นานานะครับ ติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบกันก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจ มากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเจอกันในคลิปเลยครับ
นะครับสำหรับเซตอุปกรณ์นะครับ Daiwa Blazon นะครับ weight ห้าขีดสองปอนด์หกฟุตเจ็ดสองท่อนนะครับ ตัวรอกนะครับ Daiwa Alpha Air นะครับ ตัวเดิมเลยนะครับผมรอบเจ็ด เหยื่อก็คืออีโต้น้ำนูนนะครับเหยื่ออีโต้น้ำนูน โหยยากมากผมส่งกันหลายรอบ <laughs> มีลูกคออยู่เหยื่อคืออีโต้น้ำนูนนะครับสายช็อคหน้ายี่สิบสองปอนด์ของ Duel นะครับ ส่วนสาย พี อี นะ พี อี หนึ่งนะครับ พี อี หนึ่ง วาย จี เค รับแรงได้ยี่สิบปอนด์หรอไม่แน่ใจ ช็อคยี่สิบปอนด์มั้งส่วนสายยี่สิบสองนะครับ ก็ทำนองนั้นนะครับก็ตกกันต่อไป มีคลื่นน้ำเยอะนะครับแต่ปลาไม่กินเหยื่อนะครับตอนนี้ที่ผมประสบปัญหาอยู่นะ ปลามันไม่กินเหยื่อแต่ถามว่าคลื่นน้ำมีไหมมีนะครับ อืมเห็นคลื่นน้ำมีเยอะแยะหมดอ่ะ อ่ะลุย เมื่อกี้อยู่ตรงเงี้ยอ่ะซ้ำดู อ๋อเห็นละ กัดเห็นปะตัวเล็กเห็นปะ
กัดเดี๋ยววะ ตัวเล็กเห็นวะ
กัดเห็นปะตัวเล็กเห็นปะ ฟองขึ้นเลยนะ ฟองขึ้นเลยนะ ยังอยู่อยู่นะอันนี้ก็ยังอยู่อยู่นะ นิ่งอยู่นะ หนักกันนะต้องเสี่ยงวัด ตัวน้อยตัวป๊อกปากมันน้อยเกิน เกินกว่าที่มันจะคาบยาติด เซ็งไง เน้นกอเท็กซัสจมๆนะ อืม กอยากหน่อยนะเท็กซัสนะ แต่น้ำไหลนี่ค่อนข้างจะได้ตัวยากนะในความคิดผมเลยนะ เนี่ย มันจะมีซุ่มโจมตีเยอะอยู่ไหมไม่มีด้วย ไป โอเค น่าจะอยู่ ไม่มีตัว สวยแต่ไม่มีตัว อ๋อน่าจะมีตัวนะจริงเนาะ อืมใส่แค่ไม่ใช่แบบเอียงให้เข้า อ่ะ ไม่มี หมายได้สวย แล้วต้นอะไรนะต้นหญ้าต้นอะไร ทำให้เราเข้าหมายได้ยากนะ เหมือนเข้าไปว่ายเล่นอะไรเงี้ยในส่วนของคนอื่นนะ ให้โดนปลารุ่นพี่กัดนะฮะสำหรับปลาอย่างอิโต้ตัวนี้นะ กัดนะ กัดนะเนี่ย ตึกอยู่นะตึกอยู่นะ เราลบไปก่อนนะ สับเลย กัดนะ กัดนะเนี่ย
ตึกอยู่นะตึกอยู่นะ เราลบไปก่อนนะ สับเลย
กัดนะ กัดนะเนี่ย ตึกอยู่นะตึกอยู่นะ เราลบไปก่อนนะ สับเลย สับเลยเลย โอเค สับนิ่มๆนะ ไซส์ไม่โตนะขีดนิดๆนะครับไซส์ปลาเข็ม นะครับ คันนี้เลยนะครับบาซอน แอนอัลฟาแอร์ อะ <laughs> เป็นปลาช่อนครับ อ่ะตัวนี้ก็ได้ตรง ฝั่งตรงข้ามร้านกาแฟเขานะไม่รู้ชื่อร้านอะไรนะร้านกาแฟนะ ไซส์ตัวก็ ประมาณนี้ นะครับก็เป็นไซส์ลูกปลาเนี่ย หนึ่งขีด ไซส์ปลาเกลือ ตัวนี้กัดลึกกินลึกนะครับเดี๋ยวต้องเอาไปทำอาหารกิน นะครับก็ประมาณนั้นลงไปนะครับลงไปลากผ่านน้ำมาน่าจะตามมาจากฝั่งน่าจะตามมาจากฝั่งสูบเบาๆข้างล่างน้ำแล้วก็กัดเงียบมากแต่มีฟองขึ้นมีฟองขึ้นผมตัดสินใจวัดนะก็ได้ผลงานตามนี้โอเคลุยต่อ แต้มแรก ลุยต่อนะครับเราจะได้แต้มแรกนะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมจะ ตีเลาะฝั่งฝั่งเดียวนี่แหละผมว่านะ เพราะว่าผมว่ามันตีละเอียดกว่านะครับ ตีเลาะฝั่งบ้างที่ปลาช่อนนอนตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเอาก็ไปไปได้ หนึ่ง สอง สาม ห้าแก๊กพอ แล้วก็ตีเลาะฝั่ง ตีด้วยท่า pitching แล้วกัน ฝั่งนู้นก็ลองดูนะบางทีก็เห็นแล้วมันสวย น่ามีป่านะเวิร์งที่มันแบบเป็นเหมือนเป็นที่นอนอย่างนั้นมันน่ามีป่ามากๆนะ ในความคิดผมนะ ตีรอบฝั่งนี้ชัวร์กว่า ช่วงนี้ปลาไม่ขึ้นนะครับพยายามกอให้เท็กซัสจมไว้นะ ในตัวแรกที่กัดมันก็กัดจมนะครับ พยายามกัดกอจมนะครับ กอจมอย่างเดียว อากาศค่อนข้างร้อนนะ เอาเกี่ยวหญ้า สลับเปิดนะ ต้องมาเช็คนะเกี่ยวหญ้าต้องดู ไม่เปิดก็แสดงว่าเป็นจะเป็น อ่า ไอห่วงปลดไวนะครับ เอา เกี่ยวอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ เกี่ยวอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงมันเหยอะไม่พอเหยอะ แทงดีๆโอเค นะครับ ลดอาการเสียเหยื่อนะพยายามเช็คบ่อยๆ จุดไหนนะที่ว่าเราควรตีก็คือจุดแบบพวกที่ว่ามันเป็นแนวคันดินเนี่ย มันก็ตีได้หมดนะหมายถึงอันนี้คือตีเลาะได้ทั้งฝั่งเลยนะเลาะเลาะได้ทั้งฝั่งเลยนะแต่สมมุติว่าถ้ามันเป็น พวกพุ่มหญ้าพุ่มไม้ก็จะดีกว่านี้นะเนี่ยพุ่มอย่างนั้นนะ แต่คันดินก็เป็นไปได้นะแต่ช่วงเช้าๆเนี่ยปลามันนอนนะครับช่วงสายๆมันจะแบบไปในที่ที่แบบมันแบบมีร่มไม้ร่มอะไรเงี้ยผมว่า มีความเป็นไปได้สูง กลางน้ำก็กอมาเลยนะครับโอกาสที่จะกัดกลางน้ำค่อนข้างน้อยนะครับปลาช่อนมันไม่ล่าเหยื่อขนาดนั้นนะครับไม่ได้ชะโดไม่โหดขนาดนั้นนะ ตีให้ถึงฝั่งนะบางทีผมตีไม่ถึงนะเนี่ยเนี่ย อันนี้ไม่ตีไม่ถึงนะ อั้นนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าใช้หน่วงห้าเปอร์เซ็นต์พอไอ้ห้าเบอร์ห้าพอยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พอเนี่ยจะได้ตีไม่อั้นนะครับ ตีกอถึงฝั่งแล้วกอมาเลยนะครับ กอประมาณสักฝั่งประมาณสักนิดนึงอะ สามสี่วิแล้วกอมาเลยเนี่ยตีอย่างเงี้ยลงฝั่งปุ๊บกอช้าๆหน้าดิน กอมาเลยนะครับ กอเก็บสายนะครับบางคนเอ้ยทำไมกอไวยังปลากัดทันเหรอไอ้อย่างเงี้ยกอช้า แต่พอเลยครับกอมาเลย แต่ถ้ามันจะเอามันกัดทันอยู่นะปลาช่อนมันมันเป็นปลาว่ายไวนะผมเคยเห็นมันวิ่งชาร์จเหยื่ออยู่นะ ใส่แว่นโพลาไรซ์จะเห็นนะครับบางที เห็นแบบวิ่งชาร์จเหยื่อเลยนะ มันมันไวมากครับ ไม่ต้องเป็นห่วงมันเลยถ้ามันจะเอานี่ได้อยู่แล้ว ก็จบกันไปแล้วครับกับวันนี้ครับกับการไปตกปลาช่อนนะครับที่คลองบึงพระมา ก็เหมือนเดิมแหละหนึ่งแต้มนะครับแล้วก็แบต GoPro ผมหมดนะครับผมก็เลยกลับไปเอาที่บ้านมาก่อนแล้วก็มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวนะในร้านดังสักหน่อยของจังหวัดพิษณุโลกนะอืม ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ฝากนะที่มารับชมคลิปก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคเจอกันคลิปต่อไป